41ครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกลุ่ม Tracheophytes พืชกลุ่ม Tracheophytes เนี่ยก็คือพืชกลุ่มที่มีท่อลำเลียงแล้วนะ มาดูตรงนี้ครับ ในอาณาจักรพืชเนี่ยเราสามารถแบ่งได้หยาบๆก่อนเลยก็คือจะแบ่งเป็นพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงไบโอไฟต์กับพืชที่มีท่อลำเลียงเนี่ยจะเรียกว่า Tracheophytes นะ ทีนี้ Tracheophytes เนี่ยยังสามารถแบ่งเป็นกลุ่ม 2 กลุ่มใหญ่ๆได้คือแบ่งตามลักษณะของใบ ถ้าใบเนี่ยเป็นแบบไลโคฟิลหรือว่าจะเรียกอีกชื่อนึงเนี่ยว่าไมโครฟิลเนี่ยจะเป็นกลุ่มพวกพืชไลโคไฟต์แต่ถ้าว่าเป็นพวก Tracheophytes ที่มีใบแบบ euphyll หรือว่าเป็นใบแบบเมกาฟิลเนี่ยจะเรียกว่ากลุ่มพืชยูฟิโลไฟต์โอเคนะหลักๆ สามารถแบ่งได้แบบนี้ครับ สามารถแบ่งเนี่ยในเรื่องของใบก่อนได้ครับ แบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักนะ เราก็มาดูคำถามข้อนี้กัน ข้อนี้เช็คข้อผิดใช่ไหม choice แรกบอกว่าต้นสปอโรไฟต์เด่น และบางชนิดอาศัยน้ำในการสืบพันธุ์ อันนี้ก็ถูกต้องครับ พวกพืชกลุ่มที่มีท่อลำเลียงแล้วเนี่ย พวกที่เป็น Tracheophytes เนี่ย พวกนี้ต้นในระยะสปอโรไฟต์เนี่ยจะมีความโดดเด่นมากกว่าช่วงแกมีโทไฟต์นะ ถ้าเป็นพวกไบโอไฟต์เนี่ยแกมีโทไฟต์จะโดดเด่นกว่าสปอโรไฟต์แต่ได้เป็น Tracheophytes มาเนี่ยครับเป็นพืชมีท่อลำเลียงเนี่ยสปอโรไฟต์จะเริ่มมีความโดดเด่นมากกว่าแล้ว อันนี้ถูกต้องครับ แล้วเขาก็บอกถามอีกใช่ไหมว่าบางชนิดเนี่ยอาศัยน้ำในการสืบพันธุ์ ตรงนี้ก็ถูกต้องครับ พวกไลโคไฟต์ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ยังมีการอาศัยน้ำเนี่ยในการสืบพันธุ์อยู่นะ สำหรับส่วนแรกนะครับ ข้อแรกตรงนี้ถูกนะ ข้อ 1 ถูกครับ มาดูข้อ 2 บอกว่าเป็นกลุ่มที่พบได้ทั้งไมโครฟิลและเมกะฟิลอันนี้ก็ถูกต้องเช่นกันครับ ใบเนี่ยมันแบ่งเป็นกลุ่มที่เป็นไลโคฟิลกับยูฟิลนะไลโคฟิลเนี่ยอีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่าใบแบบไมโครฟิลส่วนใบแบบยูฟิลเนี่ยอีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่าใบแบบเมกะฟิลโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นใบแบบไลโคฟิลหรือว่าใบแบบไมโครฟิลเนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันดูเล็กกว่ามันซับซ้อนกว่านะไมโครแปลว่าเล็กจริงนะตัวไมโครฟิลเนี่ยลักษณะของใบจะมีเส้นใบแค่เส้นเดียว แล้วใบเนี่ยจะไม่มีการแตกแขนงของเส้นใบ อันนี้คือลักษณะพวกไลโคฟิลหรือว่าพวกไมโครฟิลนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบแบบยูฟิลเนี่ยยูฟิลอีกชื่อนึงจะเรียกว่าเมกะฟิลใช่ไหมเมกะเนี่ยก็แปลว่าใหญ่กว่า หมายถึงว่าพวกนี้เนี่ยเส้นใบจะมีมากกว่า 1 เส้น แล้วเส้นใบจะมีการแตกแขนงด้วยจะดูซับซ้อนกว่านะสำหรับใบแบบยูฟิลโอเคนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าที่ประโยคเนี่ยถามว่าเป็นกลุ่มที่พบทั้งไมโครฟิลกับเมกะฟิลเนี่ยอันนี้ก็ถูกต้องเลยครับ มีใบทั้ง2แบบตามนี้เลยนะ ต่อมาบางชนิดเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ไม่ถูกปลดปล่อยออกจากต้นแกมีโทไฟต์ส่วนนี้ก็ถือว่าถูกต้องเราต้องมาดูเนี่ยในส่วนของพวกเฟิร์น อันนี้นะตัวอย่างพวกเฟิร์นเฟิร์นเนี่ยลักษณะของต้นแกมีโทไฟต์คือตัวแบบนี้ ลักษณะคล้ายกับหัวใจเห็นไหมอันนี้นะคือตัวแกมีโทไฟต์ของมัน ตัวแกมีโทไฟต์เนี่ยมันจะมีทั้งโครงสร้างเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ กับโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ไอ้ส่วนที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ภายในต้นแกมีโทไฟต์เนี่ยจะเรียกว่าแอนเทอริเดียม ส่วนบริเวณที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยจะเรียกว่าอาร์คีโกเนียม ทั้งหมดนี้อยู่ในต้นแกมีโทไฟต์ต้นเดียวกันเลยเห็นไหมเขาชี้ลูกศรออกมาเนี่ยจากต้นต้นเดียวกันนะ ทั้งส่วนของแอนเทอริเดียมที่สร้างสเปิร์มกับอาร์คีโกเนียมที่สร้างเซลล์ไข่เนี่ยมันอยู่ภายในต้นแกมีโทไฟต์ต้นเดียวกันเลย ไอ้แบบเนี้ยเวลาที่มันมีการปล่อยเนี่ยตัวของสเปิร์มออกมาก็เรียกว่าไม่จำเป็นต้องออกจากส่วนของแกมีโทไฟต์ก็ได้ สามารถเคลื่อนตัวเนี่ยจากบริเวณของแอนเทอริเดียมไปยังส่วนของอาร์คีโคเนียมภายในต้นแกมีโทไฟต์ต้นเดียวกันได้เลยไอ้แบบนี้เนี่ยเรียกว่าตัวสเปิร์มไม่จำเป็นต้องหลุดออกจากต้นแกมีโทไฟต์ก็ได้โอเคนะก็ถือว่าส่วน choice 3เนี่ยก็ถูกเหมือนกัน เอารูปมาให้ดูแบบนี้นะจะได้เห็นภาพแอนเทอริเดียมเนี่ยสร้างสเปิร์มและปล่อยสเปิร์มเนี่ยไปสู่อาร์คีโกเนียมที่อยู่ภายในต้นแกมีโทไฟต์ต้นเดียวกันได้เลย ไม่จำเป็นต้องออกจากต้นแกมีโทไฟต์ ต่อมา choice 4บอกว่ากลุ่มโมนิโลไฟต์สร้างเมล็ด แต่สเปิร์มาโทไฟต์ไม่สร้างเมล็ด ลองกลับมาดูที่แผนผัง แผนผังเนี่ยในซี่ที่เป็นพวกใบแบบ euphyll หรือ megaphyll เนี่ยมันจะมีกลุ่มที่เป็นโมนิโลไฟต์กับสเปิร์มาโทไฟต์อยู่โมนิโลไฟต์เนี่ยก็จะเป็นพวกที่ไม่มีการสร้างเมล็ดนะเฟิร์นเองเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้เห็นไหมโมนิโลไฟต์คือพวกที่ไม่มีการสร้างเมล็ด ส่วนสเปิร์มาโทไฟต์เนี่ยจะเป็นพวกที่มีการสร้างเมล็ด ทั้งจิมโนสเปิร์มเมล็ดเปลือยกับแองจิโอสเปิร์มพืชดอกเนี่ยพวกนี้มีการสร้างเมล็ดก็จัดอยู่ในกลุ่มสเปิร์มาโทไฟต์ทั้งนั้นโอเคนะดังนั้นตามความหมายเนี่ยโมนิโลไฟต์ไม่สร้างเมล็ด แต่ว่าสเปิร์มาโทไฟต์เนี่ยจะสร้างเมล็ด ดังนั้น choice 4เนี่ย choice 4นี่ถือว่าอธิบายสลับกันเลยเห็นไหมตัวที่สร้างเมล็ดเนี่ยควรจะเป็นสเปิร์มาโทไฟต์นะ และตัวไม่สร้างเมล็ดควรจะเป็นโมนิโลไฟต์มากกว่า อันนี้ใส่สลับกัน นะสลับกัน อันนี้ก็ตอบข้อ 4 ได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการถามความหมายเนี่ยโดยหลักๆทั่วไปนะสำหรับข้อนี้